สวัสดีครับ มีคนถามเข้ามาว่าปวดเข่าทำอย่างไร ผมจะแนะนำสองท่าด้วยกันนะครับ ค่อยๆ นวดตามผมช้าๆ นะครับ เริ่มจากเหยียดขาตรงๆ นะครับ และใช้มือนิ้วโป้งของเรานะครับ วางแบบนี้เลย วางบนเข่าลูกสะบ้านะครับ แบบนี้นะครับ จับมือสอดด้านล่างแล้วก็วางแบบนี้ ดูดีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สลับแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ทำแบบนี้สองข้างด้วยกัน และท่าที่สองครับ งอเข่าแบบนี้ช้าๆ นะครับ ดูตรงละแวกตรงนี้นะครับ ส่วนมากเราจะปวดตรงนี้มากกว่านะครับ ใช้นิ้วโป้งของเราคลึงเป็นวงกลมนะครับ เข็มนาฬิกา ไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อ่ะ นะครับ ถ้าลองทำแล้วรู้สึกดี รู้สึกสบาย ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับ